วิจัยเรื่องการพัฒนาทักษะการเรียนวิชาพละศึกษาฟุตบอล ทักษะการรับส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ในรูปแบบการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน
บทที่หนึ่ง ปัญหาจากการสังเกตเรื่องทักษะของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในอยู่ในเกณฑ์ต่ำ ส่งผลให้ไม่สามารถเรียนรู้ในทักษะที่สูงขึ้นได้ วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนวิชาพละศึกษาฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมในรูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนโรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบห้า คน มีการพัฒนาด้านทักษะการเรียนวิชาพละศึกษาฟุตบอล ทักษะการรับและส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในที่ดีขึ้น นิยามศัพท์เฉพาะ การพัฒนาหมายถึง การเปลี่ยนแปลงสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทักษะหมายถึงความชัดเจนหรือความสามารถของบุคคลในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นทักษะทางด้านร่างกาย สติปัญญา และสังคม เกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้และการฝึกฝน ทักษะการรับบอลด้วยข้างเท้าด้านในหมายถึง การรับบอลด้วยบริเวณข้างเท้าด้านในโดยสายตามองดูลูก จรดเท้าวางหรือวางเท้าข้างที่ไม่ใช่หยุดลงบนพื้น ให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า ยกเท้าข้างที่ใช้หยุดขึ้นจากพื้นเล็กน้อย หันปลายเท้าออกด้านนอกในลักษณะที่ตั้งได้ ฉากกับขาอีกข้างหนึ่ง ขณะที่ลูกบอลเคลื่อนใกล้เข้ามาในระยะที่พอจะหยุดได้ ให้หยุดเหยียดเท้าข้างที่จะใช้หยุดบอลออกไปรับบอล ให้กระทบบริเวณข้างเท้าด้านใน ขณะที่ลูกบอลกระทบเท้า ให้ดึงเท้ากลับมาข้างหลังอย่างรวดเร็ว เพื่อผ่อนความแรงของลูก การปฏิบัติดังกล่าวจะทำให้ลูกบอลอยู่ในการครอบครองของเท้า และไม่กระเด็นกระดอนออกไปจากตัว
นิยามคำศัพท์เฉพาะนะครับ ทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในหมายถึง การส่งบอลด้วยบริเวณข้างเท้าด้านในโดยใช้ตาจ้องดูลูกบอล พร้อมกับเป้าหมายที่จะส่งปลายเท้าหลักชี้ไปหาเป้าหมายที่เราจะส่ง หันปลายเท้าที่จะใช้ส่งออกด้านนอกในลักษณะตั้งใจฉากกับขาหลักอีกข้างหนึ่ง ใช้ข้างเท้าด้านในข้างที่จะส่งลูกสัมผัสตรงบริเวณกลางลูกบอลในขณะเดียวกันนั้น ให้เบี่ยงเท้าจากด้านหลังมากระแทกลูกบอลแล้วส่งลูกออกไปนะครับ การสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ Cooperative Learning หมายถึงการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการคิด สติปัญญาทางสังคม และความรู้สึกในการเห็นคุณค่าของตนเอง ซึ่งจะต้องอาศัยหลักสำคัญ สาม ประการ คือ เป้าหมายของกลุ่ม ความสามารถของแต่ละบุคคล และโอกาสเท่าเทียมกันของสมาชิกทุกคนที่จะช่วยให้กลุ่มประสบผลสำเร็จรูปแบบการสอนเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ หมายถึงกิจกรรมอย่างหนึ่งที่จัดให้ผู้เรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ คือเพื่อนช่วยเพื่อนในลักษณะเก่งช่วยอ่อน นักเรียนหมายถึง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน แปดสิบห้า คน โรงเรียนหมายถึง โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม
บทที่สอง ทฤษฎีแนวคิด ประกอบไปด้วย หนึ่ง หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง หลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ประกอบไปด้วย สองจุดหนึ่ง หลักสูตรและการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สองจุดสอง ความสำคัญ สองจุดสาม วิสัยทัศน์การเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สองจุดสี่ สาระและมาตรฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สองจุดห้า คุณภาพของผู้เรียน สาม การจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือหรือ Cooperative Learning ประกอบไปด้วย สามจุดหนึ่ง เป้าหมายและลักษณะผลผลิต สามจุดสอง ความหมายการเรียนรู้ของกลุ่มร่วมมือ สามจุดสาม องค์ประกอบของการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือหรือ Cooperative Learning สามจุดสี่ รูปแบบของการเรียนการสอนแบบกลุ่มร่วมมือหรือ Cooperative Learning สามจุดห้า บทบาทของครูในการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ สามจุดหก ขั้นตอนของการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ สามจุดเจ็ด ประโยชน์ของการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ สามจุดแปด การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือและเรียนรู้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน สามจุดเก้า แผนการจัดการเรียน สี่ ทักษะการรับและส่งลูกบอลด้วยข้อเท้าด้านใน ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ และ หก กรอบแนวคิดในการวิจัย
งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนรู้แบบกลุ่มร่วมมือ บาบาโต้ ได้เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนแบบร่วมมือกันและการสอนแบบปกติวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนเกรดสิบ ชนานนท์ เชื้อนิลพิพัฒน์ ได้ทำการวิจัยเรื่องการปรับพฤติกรรมของนักเรียนที่ไม่กล้าว่ายน้ำโดยการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ดำรงปัญญามีได้ทำการวิจัยเรื่องผลการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโดยการใช้รูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ผลการวิจัย บุญบุญเลิศภูติมผาได้ทำการวิจัยเรื่องการเรื่องผลการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ มาโนช พันฉิมได้ทำการวิจัยเรื่องผลการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง สุพจน์ จตุโพได้ทำการวิจัยเรื่องผลการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง อมร ศรีหาโมกได้ทำการวิจัยเรื่องผลการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า วัชรินทร์แสนรุ่งเรืองได้ทำการวิจัยการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาเรื่องปัจจัยที่มีผลต่อพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่นของวัยรุ่นชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สลาวินได้วิเคราะห์ผลการวิจัยของการใช้วิธีเรียนแบบร่วมมือทุกระดับชั้น ทุกระดับชั้นเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เรื่อง บาบาโต้ได้เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนแบบร่วมมือกันและการสอนแบบปกติวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนเกรดสิบ
วิธีดำเนินการวิจัย กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบหก โดยเป็นการเลือกแบบเจาะจง Purposive Sampling ตัวแปรการวิจัย ตัวแปรต้น รูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนทางการเรียนวิชาพละศึกษา ฟุตบอลทักษะการรับส่งลูกฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ตัวแปรตาม พัฒนาการทักษะการเรียนรู้ วิชาพละศึกษาฟุตบอลทักษะการรับส่งฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน รูปแบบการวิจัยแบบ T Experimental Design The Single Group Pre-Test Post-Test Design กลุ่มทดลองเพียงกลุ่มเดียว มีการวัดผลก่อนการเรียน การเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning แล้วมีการวัดผลหลังก่อนเรียน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง แผนจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ แบบเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน สี่ แผน หรือทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล สอง แบบทดสอบพื้นฐานกีฬาฟุตบอลทักษะการรับส่งฟุตบอลด้วยข้างเท้าด้านใน การสร้างและหาประสิทธิภาพของเครื่องมือ หนึ่ง การสร้างแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน สี่ แผน สอง ศึกษาแนวคิดทฤษฎีหลักการที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบการสอนโดยมีรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อนมาวิเคราะห์ผลการเรียนรู้เนื้อหาและก็ศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้ทางพละศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สาม ดำเนินการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน สี่ แผน สี่ นำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สร้างขึ้นมามาเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความเหมาะสม และให้คำแนะนำเพื่อปรับปรุงแก้ไข ห้า ปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญตามข้อเสนอแนะ หก นำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในกับนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม จำนวน แปดสิบห้า คนครับ
การสร้างและการหาประสิทธิภาพของแบบทดสอบ หนึ่ง ศึกษาเอกสารเกี่ยวกับแบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอลและสร้างแบบทดสอบ สอง สร้างแบบทดสอบทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอลให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้รายวิชาพละศึกษาให้ครอบคลุมเนื้อหาที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้า สาม นำนำแบบทดสอบเสนอต่ออาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องและเหมาะสม สี่ นำแบบทดสอบเสนอผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบความเที่ยงตรงของเครื่องมือโดยประเมินความสอดคล้องแบบทดสอบกับจุดประสงค์การเรียนรู้เกณฑ์การประเมินโดยวิธีของโรวิเนลลี่และแฮมเบลตัน ห้า ปรับปรุงแบบทดสอบตามข้อเสนอแนะของที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญ หก นำนำแบบทดสอบทักษะพื้นฐานของนักกีฬาฟุตบอล ทักษะการรับส่งลูกบอลด้วยข้างเท้าด้านใน ไปใช้เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลกับกลุ่มเป้าหมายครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ หนึ่ง ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบเพื่อนช่วยเพื่อน สอง ดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นจำนวนสี่แผน สาม สังเกตและประเมินการฝึกปฏิบัติทักษะแบบกลุ่มของนักเรียน สี่ เก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกแผนการจัดการเรียนรู้และผลทดสอบการปฏิบัติทักษะทั้งก่อนและหลังครับ ห้า ประเมินผลการจัดการเรียนรู้โดยวัดผลจากการปฏิบัติทักษะเมื่อสอนครบตามกำหนดครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ หนึ่ง เชิงปริมาณ ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ สอง ข้อมูลเชิงคุณภาพ สังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนโดยนำมาวิเคราะห์วิจารณ์เชิงเนื้อหา เพื่อ ประเมินสภาพที่เกิดขึ้นว่าเป็นอย่างไร มีข้อบกพร่องอย่างไร ปัญหาหรืออุปสรรคอย่างไร เพื่อนำเพื่อนำแนวทางมาแก้ไข และปรับปรุงและพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
การวิจัยครั้งนี้ผู้วิจัยได้ศึกษาผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาฟุตบอล การพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอลด้วยรูปแบบการเรียนรู้แบบ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม เพื่อเปรียบเทียบผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ก่อนเรียนและหลังเรียน ว่านักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยหลังเรียน มากกว่าก่อนเรียน ซึ่งสามารถนำมาอภิปรายผลได้ดังนี้ ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาฟุตบอล การพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคมพบว่านักเรียนมีคะแนนค่าเฉลี่ยหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หกจุดหนึ่งหนึ่ง หลังเรียนเท่ากับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และคะแนนความก้าวหน้าเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ
ดังนั้น การจัดการเรียนรูปแบบการสอนแบบร่วมมือการเรียนรู้ Cooperative Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อนสามารถส่งเสริมให้เกิดพัฒนาทักษะได้ในระดับที่น่าพึงพอใจทำให้ผู้เรียนให้ความสำคัญ ความสนใจมากขึ้นในเนื้อหาสาระ มีความเอาใจใส่และรับผิดชอบต่อตัวเองและกลุ่ม สมาชิก อื่น ๆ มีความตื่นเต้นและกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น สนุกสนานกับการเรียนรู้ และทำให้สมาชิกในกลุ่ม มีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีแรงจูงใจเนื่องจากได้รับคำแนะนำจากเพื่อนของตนเอง โดยมีคุณครูคอยควบคุมชี้แนะอยู่เบื้องหลัง
บทที่ ห้า ข้อสรุปและข้อเสนอแนะ จากการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผลสรุปได้ว่าจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาฟุตบอล การพัฒนาทักษะพื้นฐานกีฬาฟุตบอล ด้วยรูปแบบการเรียนรู้ Cooper Active Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน พบว่านักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนแคมป์สนวิทยาคม นักเรียนมีค่าเฉลี่ยหลังเรียนมากกว่าก่อนเรียน โดยมีค่าเฉลี่ยก่อนเรียน หกจุดหนึ่งหนึ่ง หลังเรียน เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง มีคะแนนความก้าวหน้า หนึ่ง ทั้งนี้สามารถอธิบายได้ว่า การสอนรูปแบบการเรียนรู้ Cooper Active Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ทำให้ผู้เรียนให้ความสนใจมากขึ้น มีการรับผิดชอบในงานของตัวเองและงานกลุ่ม มีความเอาใจใส่กระตือรือร้นในการเรียนรู้ สนุกสนาน และสามารถเป็นการสร้างแรงจูงใจจากคำแนะนำของเพื่อนได้ค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ Cooper Active Learning เทคนิคเพื่อนช่วยเพื่อน ควรมีการยืดหยุ่นในการจัดกิจกรรม เพราะกระบวนการจัดกิจกรรมกลุ่มต้องใช้เวลา มารถ สอง การวิจัยในครั้งนี้มุ่งผลสัมฤทธิ์ด้านทักษะ ควรจัดหาเวลาให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ สาม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ควรศึกษารายละเอียดให้มากที่สุด ทำข้อตกลงให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการ สี่ เมื่อแยกเข้าทำกิจกรรมกลุ่ม ควรให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติร่วมกันทุกคน และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง ห้า การพัฒนาปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม ครูต้องคอยกระตุ้นส่งเสริมนักเรียนอย่างทั่วถึง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจกล้าแสดงออกและแลกเปลี่ยนความรู้กันภายในกลุ่มค่ะ